ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel นะครับ วันนี้ผมมี Isuzu D-Max นะครับ ตัว Hi-Lander ปี 2013 จดทะเบียนตรงปี สีบรอนซ์เงินแท้เดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแน่นอนนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ Hi-Lander ตัวสูงนะครับเป็นเครื่อง 2.5 VGS Turbo ครับปี 2013 จดทะเบียนตรงปี รถไม่เคยกลับสีครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยว่ารถคันนี้เดิมขนาดไหนแล้วก็จุดรอยเม็ดอาร์คแต่ละจุดเนี่ยเดิมหรือไม่เดิมนะครับผมการันตีนะครับรถคันนี้ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับอีกที่สำคัญรถคันนี้ไมล์วิ่งเพียง 108,000 กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้ผมก็ได้จัดทำสปาภายในและภายนอกให้เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะห้องเครื่องแล้วก็ภายในนะครับพรมพื้น เบาะ แกะถอดซักออกหมดนะครับอันนี้ถอดซักนะครับย้ำถอดซักหมดเลยนะครับรถพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับ ห้องเครื่องกันเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับย้ำอีกทีเครื่อง 2.5 VGS Turbo ครับเป็นเครื่อง Euro 3 ครับไม่ใช่ Euro 4 นะครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพจด้านหน้ากันเลยนะครับ เพจด้านหน้านะครับเพจไม่เคยขยับครับคันหน้าเดิมจากโรงงานครับสีห้องเครื่องเนี่ยสีเดิม Isuzu ก็จะเป็นแบบนี้เลยแก้มแท้เดิมจากโรงงานครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ดีครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ดีมากนะฮะห้องเครื่องเนี่ยได้จัดทำสปาให้เรียบร้อยนะครับแต่รถเครื่องแห้งนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมเปิดฝาครอบเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาขอรีวิวตามสภาพก่อนนะครับขอรีวิวงานขายก่อนนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาอยู่ท้ายคลิปนะครับไม่ต้องดราม่านะว่าผมจะไม่แจ้งราคาผมแจ้งราคาทุกคลิปครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างซ้ายมือครับด้านนี้อ่ะด้านล่างซ้ายมือนะฮะอ่ะเรามาดูคันหน้านะครับ คันหน้านะครับน็อตไม่เคยขยับครับเห็นป่ะ น็อตไม่เคยขยับแก้มเดิมจากโรงงานครับ รอยเม็ดอาร์ครอยเขาเรียกว่ารอย mark เดิมจากโรงงานอีซูซุก็ยังอยู่ครับหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมจากโรงงานครับหม้อน้ำไม่เคยปรับเปลี่ยนแน่นอนนะฮะส่วนฝากระโปรงนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับนี่ถ่ายสติ๊กเกอร์ให้ลูกค้าได้ดูชัดๆกันไปเลยนะฮะ คันนี้ก็พิเศษสุดเลยฝากระโปรงหน้าไม่เคยขยับครับไม่เคยถอดขยับทำสีนะครับรถคันนี้โดยรวมส่วนใหญ่เนี่ยสีเดิมจากโรงงานครับนะฮะ อ่ะห้องเครื่องโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ได้เปิดฝากระโปรงแล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกันนะฮะ รถคันนี้เครื่องนุ่มครับเครื่องนุ่มนวลสตาร์ทง่ายครับรถไม่มีสะดุดครับรถไม่เคยจัดตัดต่อหรือจูน map สายไฟนะครับสายไฟเดิมชุดเดิมแท้จากโรงงานครับรถไม่เคยปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับคันนี้นี่เห็นป่ะเสียงนุ่มนะ เสียงนุ่มครับ รถเสียงนุ่มมากอ่ะโอเค อัตราเร่งดีครับอัตราเร่งดีเพราะว่าตัวนี้เป็น common rail แล้วนะฮะ common rail ตั้งแต่ปี 05 ขึ้นมาแล้วนะครับ Isuzu นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับ รถบางนะครับ รถบางตัวนี้พิเศษสุดนะครับมีกล้องถอยหลังนะครับคู่ตัวรถมาให้เลยจากโชว์รูม Isuzu นะครับจากโรงงาน Isuzu เลยนะครับเป็นรุ่นของมันเลยนะฮะนี่ รุ่น Z นะครับเป็น DDI VGS นะครับ อ่ะเรามาดูเม็ดอาร์คเริ่มจากมุมซ้ายหลังนะครับรถไม่เคยตัดต่อหรือเจียแต่งครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับนะฮะ รถไม่มีการฟาดหรือเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับผมการันตีนะฮะเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับคานหลังนะครับ คานหลังรถเคยใช้งานหนักไหมครับไม่เคยครับ นะฮะ รถไม่เคยใช้งานหนักนะครับเพราะว่าคานหลังก็ยังสวยอยู่นะ คานหลังยังสวยอยู่ครับ รถมีการเคลือบสีให้แล้วนะครับขัดปัญญาให้นะครับวันนี้ก็เช็ดกันทั้งวันเลยนะฮะ อ่ะ เรามาดูร่องกระบะนะครับร่องกระบะยังสวยใสอยู่นะครับนี่ถ้าเกิดว่ารถใช้งานหนักเนี่ยร่องกระบะเนี่ยค่อนข้างที่จะบุบบี้กันแน่นอนนะฮะส่วนฝาท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝาท้ายเดิมแท้จากโรงงานครับเนี่ยฮะฝาท้ายเดิมแท้เนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ลงตัวนะครับถ้าเกิดว่าฝาท้ายเทียมเนี่ย ถ้าเคยเปลี่ยนมานะครับพูดง่ายๆฝาท้ายถ้าเกิดว่าเปลี่ยนของเทียมมามันก็จะมีน้ำหนักที่จะเบานะครับ มันเบาผิดปกตินะฮะนี่ กระบะ เสมอครับ กระบะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวครับดูนะฮะ ถ่ายให้ดูกันชัดๆครับ กระบะเสมอนะครับเส้นกระบะก็ยังสวยอยู่นะครับนี่ ส่วนน้อยนะครับที่คนขายเขาจะรีวิวแล้วบอกละเอียดขนาดนี้นะครับอ่ะ เรามาดูใต้ท้องรถกันคัสซีสวยครับแหนบสวยครับรถไม่แดงนะครับช่วงล่างดีนะฮะนี่ถ่ายใต้ท้องให้ดูกันไปเลยนะครับตัวนี้คัสซียังสวยอยู่นะ คัสซีสวยอยู่ครับเพราะว่าได้จัดทำสปาให้หมดนะครับรถสีไม่สีสนิมไม่มีนะครับสีสนิมไม่มีนะฮะ เรามาดูตัวรถด้านซ้ายนะครับเสา A และเสา B ครับ เม็ดอาร์ก็ยังอยู่ตัวนี้เป็น Open Cab นะครับ น็อตประตูคันนี้นะครับไม่เคยถอดนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ น็อตสวยมากสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ หลายๆคน FC หลายๆคนบอกว่ารถช่องนี้สวยมากคัดรถมาได้ยังไงจริงๆมันอยู่ที่เราคัดครับถ้ารถไม่สวยเราไม่ซื้อเข้านะฮะอันนี้คือแจ้งกันตรงๆเม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็รีวิวแบบจริงใจกันไปเลยนะครับ ช่วงนี้รถหายากครับช่วงนี้รถหายากมากนะฮะแล้วก็รถค่อนข้างที่จะราคาแพงมากนะครับเพราะว่าใครก็อยากได้ไปขายนะครับรถสวยๆนะครับ อ่ะเรามาดูเบาะนะฮะ ภายในจากด้านซ้ายของตัวรถครับเบาะยังสวยใสอยู่นะครับเพราะว่าช่างเบนนะครับตากล้องของเราเองได้จัดทำสปาให้เรียบร้อยนะครับได้ซักเบาะออกถอดออกมาเป็นตากเนาะตากเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับประตูร่องรอยการใช้งานเนี่ยแผงประตูด้านในนะครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากนะครับระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับตัวนี้มีออปชั่นคือกระจกปรับข้างไฟฟ้าครับแล้วก็กระจกมองข้างเลื่อนไฟฟ้าครับนะฮะตัวนี้ยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับภายในเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากนะครับตัวนี้ยังไม่มีแอร์แบ็กนะ นี่ ประตูเส้นประตูยังสวยอยู่นะครับ เห็นปะ เส้นประตูยังสวยอยู่ครับ เพราะว่ารถของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับนี่ เส้นประตูยังสวยเดิมอยู่นะครับ ซุ้มล้อเดี๋ยวถ่ายซุ้มล้อให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับ
ก็ไม่ยังเนาะ
<laughs> ซุ้มล้อยังสวยอยู่นะครับช่วงล่างดีครับช่วงล่างไม่มีดังครับรถวิ่งเพียง 108,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ รถวิ่งเพียง 108,000 กิโลเท่านั้นนะฮะอ่ะเรามาดูเสา A เสา B ฝั่งนี้ครับน็อตประตูนะครับฝั่งนี้นะครับไม่เคยขยับครับน็อตประตูยังสวยใสอยู่นะครับเลื่อนขึ้นไปดูสติกเกอร์ข้างบนก็ยังอยู่นะครับสติกเกอร์เนี่ยยังสวยอยู่เนาะยังไม่มีรอยลอกนะครับอ่ะตัวนี้นะครับเม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบนะครับทุกจุดนะครับตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับเป็นเชื่อมอาร์กอนจากโรงงานครับการเชื่อมอาร์กอนจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นการละลายเหล็กติดกันครับ จะทำให้เนื้อแผ่นเหล็กติดกันไม่ใช่เชื่อมแบบโรงงานบ้านเรานะครับอ่ะฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้แผงประตูยังสวยใสอยู่นะครับรอยขึ้นลงยังสวยใสอยู่เนาะ รอยขึ้นลงเนี่ยอย่างบันไดนะครับบันไดก็ยังสวยอยู่ครับ นะฮะ
มันมีหอย
ไม่มีรอยครับเบาะก็ยังสวยครับ
จอดฝั่ง
เบาะสุดยอดเบาะทรงดีครับพวงมาลัยยังสวยใสอยู่ครับ อ่ะโอเคครับ หัวเกียร์นะครับรถไม่แท้ไม่แท้ดูจากหัวเกียร์ด้วยนะครับหัวเกียร์ยังไม่มีลอกนะครับอันนี้หัวเกียร์เดิมจากโรงงานผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนครับเป็นหัวเกียร์เดิมแท้จากโรงงานครับ อ่ะพวงมาลัยก็ยังสวยอยู่อ่ะ นี่ฮะประตูยังปิดนุ่มนวลอยู่นะครับคันนี้เป็นสีบรอนเงินนะครับเป็นสีบรอนเงินบรอนเงินแท้จากโรงงานครับนะฮะส่วนเบอร์ยางนะครับตรงนี้ตอนแรกก็เป็นล้อแม็กตรงรุ่นมาแต่ว่าผมได้ล้อชุดนี้มารถค่อนข้างต้นทุนสูงครับยางปี 2018 ครับแล้วก็ล้อลายของ 1.9 ครับ เพราะว่ารถต้นทุนค่อนข้างจะสูงครับ นะฮะย้ำอีกทีนะครับรถต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วทีนี้ FC อย่าเพิ่งดราม่านะครับรถราคาแพงก็หยุดซื้อไปก่อนถ้าผมหยุดซื้อผมจะเอาอะไรกิน พูดกันแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าอาชีพเราต้องเดินต่อครับนะฮะ นี่กระจังหน้าเดิมแท้จากโรงงานไฟหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ารุ่นที่มันเป็นรุ่นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ VGS Turbo เนี่ยไฟหน้าก็จะเป็นหลอดไส้ปกตินะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับผมก็ใช้อยู่นะครับนี่ไงรถผมมาพอดี รุ่นเดียวกันครับมีกล้องหลังนะฮะคันนั้นนะฮะก็จะประมาณนี้ อ่ะโดยรวมรถโอเคมากครับเครื่องดีเกียร์ดีระบบความร้อนปกติครับนะฮะรถคันนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาเลยแล้วกันคันนี้นะครับผมขายอยู่ที่ 439,000 บาทครับ 439,000 บาทครับฟังไม่ผิดครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจจริงๆนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะฮะแล้วก็มีบริการเงินสดผมปรับส่วนลดให้ทันทีนะครับอันนี้มีบริการส่งปลายทางด้วยครับเพราะว่าส่งปลายทางทุกเคสผมการันตีรถผมอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่ารถไม่ตรงปก รถ ผิดเพี้ยนจากสภาพการรีวิวผมคืนเงินมัดจำที่หน้างานได้เลยนะครับอันนี้ผมการันตีนะครับaccessory นะครับที่หายไปเพิ่ม option ตรงนี้ให้นะครับเสาอากาศ รุ่นนี้มันเป็นเสาอากาศยาวถ้าเกิดว่ามีอายุการใช้งานเนี่ยมันก็จะหักนะครับเพราะรุ่นนี้เสาอากาศมันจะยาวแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมซื้อแบบสั้นใส่ให้มันก็จะดูมีสไตล์มีเสน่ห์นะครับเพราะว่าผมก็ใช้แบบสั้นเหมือนกันนะฮะ เวลาออกเข้าออกจะได้ไม่ต้องเกี่ยวอะไรเงี้ยฮะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะของรถมือ2โอเคครับสำหรับรถคันนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับปี 2013 ครับจดทะเบียนตรงปีนะครับยังไม่ใช่ Euro 4 ครับนะฮะ Euro 4 แตกต่างกันออกไปก็คือว่าจะมีไฟ daylight ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นลวดลายแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นลายรังผึ้งอยู่คือเป็นตัวแรกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะโอเคคันนี้นะครับย้ำอีกที Isuzu D-Max 2.5 VGS Turbo ครับเครื่อง 2,500 cc ครับเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีไม่มีปัญหาเฟืองท้ายไม่หอนครับรถไม่เคยกลับสีแน่นอนนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ 439,000 บาทนะครับซื้อสดผมจัดส่วนลดให้ทันทีนะครับมีบริการส่งปลายทางถึงบ้านท่านแน่นอนนะฮะยังไงก็คลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ครับก่อนปิดคลิปนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันได้อีกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สวัสดีครับ